ยามาฮ่านำสื่อมวลชนร่วมทริป Yamaha Automatic Press Touring Trip at สวนผึ้ง เปิดประสบการณ์การขับขี่ท่องเที่ยวสุด Exclusive ไทยยามาฮ่ามอเตอร์ นำโดยคุณพงศธร เอื้อมงคลชัย รองประธานกรรมการบริหาร พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูง นำคณะสื่อมวลชน ร่วมกิจกรรม Yamaha Automatic Press Touring Trip at สวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี รวมระยะทางกว่า สองร้อย กิโลเมตร เพื่อร่วมทดสอบสมรรถนะ และชื่นชมความสวยงามของธรรมชาติ ด้วยรถจักรยานยนต์กลุ่มออโตเมติก นำทัพโดย Yamaha Grand Filano Hybrid และอีกหลากหลายรุ่น ครบทุก segment จาก Yamaha นอกจากนี้ รองประธานกรรมการบริหารของไทยยามาฮ่ามอเตอร์ ยังได้เผยถึงแนวโน้มของตลาดรถกลุ่มออโตเมติกในเมืองไทย ตลอดจนทิศทางการดำเนินกลยุทธ์การตลาด ซึ่งยามาฮ่านั้นมีรถในกลุ่มนี้ไว้ตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ครบครันทุกประเภทเลยทีเดียว
วัตถุประสงค์ในวันนี้เนี่ยเพื่อเชิญชวนสื่อมวลชนนะครับ มาทดลองขับขี่ Grand Filano Hybrid นะครับหลังที่เราเปิดตัวสินค้านี้และประสบความสำเร็จมาเป็นเวลาปีกว่าแล้วฮะ ก็เป็นบทพิสูจน์ชัดเจนนะครับว่าสินค้าที่เราตั้งใจพัฒนามาเนี่ยนะครับ ก็ถูกใจรสนิยมของคนไทยดีๆนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเราพามามาที่สวนผึ้ง ราชบุรีนะครับ เป็นทางที่เรางานคัดสรรมาแล้วว่า เป็นที่ที่เหมาะสมในการขับขี่ คือมีทางโค้งธรรมชาติสวยงาม มาใช้ชีวิตร่วมกันหนึ่งวันหนึ่งคืนนะครับ เพื่อที่จะดู Grand Filano อย่างพิถีพิถันลงละเอียดนะครับ แล้วก็ได้ทดสอบกันทุกคนทุกทั่วหน้าในทุกมิติของรถรุ่นนี้นะครับ สินค้า automatic ของ Yamaha เนี่ยมีหลายหมวดหมู่นะครับ ก็จะเป็นหมวดหมู่ของพรีเมียม แฟชั่น แล้วก็กลุ่มแบบประหยัดนะครับ Grand Filano Hybrid เนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มแฟชั่นนะครับ โดดเด่นที่ว่าเราค่อนข้างภูมิใจว่า Grand Filano เนี่ยสามารถเป็นเจ้าตลาดนะครับในการทำ Market Share ให้เราสูงมากนะครับ ซึ่ง บ่งบอกถึงการยอมรับตอบรับดีจากกลุ่มวัยรุ่น ในเชิงของการออกแบบเนี่ยมันเป็นบทพิสูจน์เลยว่าหลังจากผ่านมา เจ็ดแปด ปีแล้วนี่เนี่ยยังรักษาคงเดิม ก็คือว่าเหมาะกับสรีระ แล้วก็ความถนัดของการขับขี่ของคนไทยนะครับ ซึ่งตรงนี้เราค่อนข้างภูมิใจว่าเราตอบโจทย์คนไทยได้ดีครับสำหรับสินค้า Aerox หนึ่งห้าห้า นะครับ ก็เป็นรถ automatic อีกรุ่นหนึ่งที่เราตั้งใจออกแบบสำหรับกลุ่มวัยรุ่นนะครับที่ต้องการความแรงนิดนึงนะครับ ดังนั้นเนี่ยรุ่นนั้นจะเป็นรุ่นพิเศษที่เราเติมเต็มเทคโนโลยี วี วี เอ นะครับคือวาล์วแปรผัน สามารถตอบสนองเรื่องการแรงบิดของรถ automatic ได้ตามใจวัยรุ่นนะครับ ซึ่งวันนี้ช่วยในการบ่งบอกถึงว่าสมรรถนะของรถ automatic เนี่ยสามารถตอบสนองตอบแรงบิดได้ดีนะครับ ถ้าพูดถึงรถ N-Max X-Max แล้วก็ T-Max นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่มีสมรรถนะดีมาก แล้วก็ตอบโจทย์การขับขี่รถประเทศไทยนะครับนี่รุ่นต่อมาที่เป็นรุ่นยอดนิยมที่คงจะได้ยินว่าขายดีจนขาดตลาดนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ X-Max นะฮะ ก็เป็นรถ สามร้อย ซีซี ที่ ยกระดับขึ้นอีกนิดนึงนะครับดูภูมิฐานดูหรูหราขึ้นอีกนิดนึงนะครับแล้วก็ตอบสนองการใช้งานในเมืองใหญ่ได้ด้วยนะครับเพราะว่ามี ซี ซี สูงถึง สามร้อย ซี ซี นะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นเทรนด์ใหม่ที่ที่น่าสนใจนะครับว่าคนไทยเราเนี่ยถือว่ามีรสนิยมเนี่ยชอบ รถสไตล์ที่ดีไซน์ออกจะเหมือนทางยุโรปนิดนึงนะครับ ซึ่ง X-Max เนี่ยประสบความสำเร็จมากที่ยุโรป แล้วก็คนไทยตอบรับกระแสเร็วมากนะครับ X-Max ก็เป็นที่ยอมรับในประเทศไทยอย่างดีแล้วก็การขยายตัวของยอดขายในตลาดเนี่ยสูงมากเป็นเท่าตัวภายในระยะเวลาสั้นนะครับภาพรวมของตลาดเนี่ยเราก็รักษาอยู่ระดับอยู่ได้ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนแบ่งการตลาดนะครับ ซึ่งในจำนวนนี้เนี่ยเราก็พยายามที่จะรักษาระดับให้ดีบนสภาวะเศรษฐกิจที่ค่อนข้างจะรัดตัวนิดนึงนะครับแต่ในต้นปีมาแล้วก็มีการอย่างที่เรียนให้ทราบคือมีการเปิดตัวสีสันใหม่ของ Cubic เป็นการ refresh นะครับแล้วก็โปรโมชั่นของ Aerox นะครับแล้วก็ Grand Filano ส่วนจากนี้ไปถึงสิ้นปีเนี่ยก็ จะมีผลงานนะฮะของ Yamaha เข้าสู่ท้องตลาดก็ขอให้ติดตามกันแล้วกันนะครับ